แต่รู้แต่อย่าเอาชีวิตไปทิ้งที่แม่น้ำ
You want to play? Let's play.
มาโค โอ้โห อ้อม
โอ้โห
One enemy remaining.
I'm running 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 มาแล้วมาแล้ว มันลงมันลง
นี่ไง แล้วผมไปตัดแบบพี่ดูทีมชาติ นี่ไงล่ะ ผมตัดจากกับทีมชาติอ่ะพี่ดู พี่ดูตัดจากกับทีมชาติ
One enemy remaining.
ตัดจากกับทีมชาติอ่ะตัดจากกับทีมชาติ
เลิงเลยนะ เลยหน้านี้
One enemy
ถามจริง
ขวา
เฮ้ยสไปดาวนี่ อุ้ยเชี่ย ดาว ไม่จริง มันมีตีไฟโดนผม
Enemy remaining.
ขอเอขอเอ
โอ้ยไอ้มดโอ้ยเอ้ยโอ้
แต่ว่าเศษน่าจะอยู่
Spike planted.
ก็กันแฝงอยู่ ผมเป็นข้างนอก
ซ้าย
ตัวเดียวตัวเดียว
Spike down mid. One enemy remaining.
เอ
พี่จอยมาจากไหนเนี่ย อ่าอ่า อ่า
Spike down B.
กันสิกันสิ
เออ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 
Spike down B.
ว้าว
Enemy remaining.
ไม่มีฮิวนะจ๊ะ
One enemy remaining.